ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้XiaoZhan Station นะคะ ก็มา Happy Birthday to Mister เซียวจ้านนะคะก็มาสุขสันต์วันเกิดครบรอบ สามสิบสอง ปีนะคะของพี่เซียวจ้านนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีความสุขมากๆเลยนะคะที่ได้เห็นพี่เติบโตนะคะในวงการบันเทิง เจ็ด ปีนะคะ เจ็ด ปีของการเดินทางสู่เส้นทางบันเทิงของพี่นะคะ ซึ่งก็พัฒนาขึ้นทุกปีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานนะคะ งานแสดง พรีเซนเตอร์ต่างๆนะคะ ซึ่งทำให้เราเห็นว่าผู้ชายคนนี้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ซึ่งไม่ใช่มีเพียงแค่หน้าตาดีนะคะ แต่ว่ายังมีฝีมือการทำงานที่เก่งกาจขึ้นทุกวันนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็ยินดีกับพี่ด้วยนะคะที่การเดินทางสู่เส้นทางบันเทิง เจ็ด ปีที่ผ่านมาของพี่นะคะ ก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่าผลงานของพี่นะคะ ไม่ว่าทำอะไรนะคะ ไม่ว่าจะออกมาอีเวนต์ไหนนะคะ หรือว่าแสดงหนังเรื่องอะไรนะคะ แสดงละครเวทีนะคะ ก็ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามนั่นเองนะคะ ก็เป็นการเดินทางของการแสดงละครเวทีในรอบ สาม ปีนะคะ เจ็ดสิบสอง รอบการแสดงที่จบลงอย่างสวยงามนะคะ แล้วก็มีซีรีส์นะคะ ปีนี้ทั้งหมด on air ทั้งหมด สาม เรื่องเลยนะคะ เริ่มจากวันที่ฝันเริ่มต้นนะคะ พี่เสี่ยวชุนเซิงนั่นเองนะคะ ซึ่งทำให้เราน้ำบ่อน้ำตานี่ไหลตลอดเลยนะคะทุกคน
走到今天的每一步，都是我一步一个脚印自己走出来的。我少司命。
อีกทั้งเรื่องอีกู้เหยานะคะ หรือ The Longest Promise นะคะทุกคน ท่านสืออิงนะคะ ที่กุมหัวใจพวกเราไปนะคะ ท่านอาจารย์ผู้สง่างามนั่นเองนะคะ อันนี้ซีรีส์เรื่องนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ พี่เซียวจ้านแสดงได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีนอารมณ์นะคะ ต่างๆ ที่ทำให้พวกเราเข้าถึงบทบาทตัวละคร อินกับตัวละครนะคะทุกคน แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ on air จบไปหมาดๆนะคะ ก็คือ Sunshine by My Side นั่นเองนะคะ หรือว่าแสงส่องรักข้างกาย ผีเซิงยางนั่นเองนะคะ หนุ่ม หนุ่มนักออกแบบโฆษณาอายุน้อยนะคะ ซึ่งหลงรักรุ่นพี่ผู้กำกับหนังโฆษณานะคะ ซึ่งเรื่องนี้พี่เซียวจ้านแสดงเป็นเด็กวัย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีนะคะ ซึ่งมีความน่ารักมากๆเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าพี่จะ สามสิบสอง แล้วนะคะ แล้วยังมีหนังพี่ก๊วยเจ๋งอีกสุดยอดมากเลย นี่ก็คือส่วนหนึ่งของผลงานของพี่ XiaoZhan นะคะ ที่พวกเราได้เห็นนะคะ ได้ชมกันมาตลอดนะคะ ตลอดทั้งปีของปีนี้นั่นเองนะคะ ก็แล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราหวังว่าอย่างนั้นนะคะทุกคน คือปีนี้นะพี่ปังมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงนะคะ เป็นการรับรองแบรนด์หรือว่าการ ออกอีเวนต์นะคะ การรับรางวัลต่างๆนะ ซึ่งเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกภูมิใจนะคะ รู้สึกดีใจ ปลื้มใจแทนพี่ XiaoZhan นะคะ ปลื้มใจกับ ทุกๆท่านนะคะ ที่เห็นพี่ประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมสำหรับโปรเจกต์งานวันเกิดนะคะ ที่ เอ็ม บี เค Hall นั่นเองนะคะ ทางเพจ XiaoZhan FC Thailand นะคะ โดยพี่แอดข้าวก็ได้มาร่วมโปรเจกต์วันเกิดด้วยนะคะ และก็ยังมีของหลายๆที่นะคะ ที่ ได้มาร่วมโปรเจกต์วันเกิดด้วยนะคะ ต่างประเทศนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของประเทศไทยนะคะทุกคน ดีมากๆเลยนะคะ ใคร ว่างๆก็สามารถที่จะไปร่วมอีเวนต์นี้ได้นะคะ ทุกคนทางแอดข้าว พี่แอดข้าวได้จัดกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะ ลองเข้าไปในเพจ XiaoZhan FC Thailand ดูนะคะ เขาจะมีกิจกรรมให้พวกเราได้ร่วมทำด้วยนะคะ ยังไงก็ ขอให้ วันเกิดปีนี้ของพี่ XiaoZhan นะคะ ก็ขอให้ประสบแต่ความสุขนะคะ มีความสุข ความสำเร็จสมหวังในทุกสิ่งนะคะ การงานรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ แล้วก็มีคนรักคนเมตตาทั่วโลกนะคะ ขอให้มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนั่นเองนะคะ อวยพรแบบนี้นะคะ ก็ขอให้พี่จานมีความสุขมากๆเลย รักพี่ XiaoZhan ตลอดไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่นะ คลิปหน้า คลิปนี้ก็ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.